ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ ลำบากมากๆนะ เพราะว่า คนทุกข์ยากนี้ มี มากมายเหลือเกิน ทุกข์เพราะ เจ็บป่วย ทุกข์เพราะพลัดพรากสูญเสีย ทุกข์เพราะ ไม่มีอะไรที่จะ หามาใส่ท้อง ได้อีกมากมาย จริงๆก่อนที่จะ มีโควิดระบาดนี่มันก็คนก็มีความทุกข์เยอะกันอยู่แล้วนะ แต่พอมีโควิดระบาดนี่มันก็ ความทุกข์ของผู้คนก็ เพิ่มขึ้นเป็นทวีตรีคูณเลย ยิ่งกว่านั้นมันก็ยังมี การ สื่อ การเผยแพร่ข่าวคราว ของคนที่ เจ็บป่วยล้มตาย หรือว่าทุกข์ทรมาน สู่การรับรู้ของเรา ผ่านทางสื่อผ่านทางโซเชียลมีเดีย การที่ได้มารับรู้ความทุกข์ของผู้คน มันก็ทำให้ หลายคนเกิดความรู้สึกห่อเหี่ยว เกิดความรู้สึก สลด หรือว่า เกิดความรู้สึก แย่ขึ้นมา จริงๆมันก็ธรรมดานะที่คนเราพอรับรู้ถึงความทุกข์ของเพื่อนมนุษย์แล้วนี่เราก็จะรู้สึก เป็นทุกข์ตามมาด้วย แต่ถ้าเราปล่อยให้มัน ให้อารมณ์ เหล่านี้มันครอบงำจิตใจ มันก็ทำให้ เราทำอะไรไม่ได้เลย มันบั่นทอนพลัง ในการที่เราจะทำความดี ในการที่เราจะทำหน้าที่ เช่นคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ มีลูกที่ต้องดูแล คนที่เป็นผู้สูงวัยก็มีหลานที่ต้องเอาใจใส่ คนทั่วไปก็มีงานที่ต้องทำแต่ว่าพอ จิตใจหดหู่ห่อเหี่ยว เมื่อได้รับรู้ข่าวคราวของคนที่ทุกข์ยากลำบากเรานี่แล้วมันก็ ทำให้ เกิดความท้อแท้ขึ้นมา หน้าที่ที่ควรทำก็ ไม่ได้ทำความดีที่ควรบำเพ็ญบางทีก็ ลดน้อยถอยลง ที่จริง ไอ้การที่เราได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับคนทุกคนยากเหล่านี้ ไม่ว่าเพราะ โควิดหรือเพราะเหตุใดก็ตามเนี่ย ถ้าเรา รู้จักโยง มาสู่ตัวเรานี่มันก็ มีประโยชน์ได้เหมือนกันนะ แทนที่เราจะรับรู้แล้ว จบลงที่ความหดหู่แต่เราโยงมาสู่ตัวเรา มันก็ทำให้เราได้ พบว่าเออเรานี่ยังโชคดีนะ เรายังโชคดีที่เรา ไม่ได้ เจอกับความ เดือดร้อนทุกข์ยากขนาดนั้น เรายัง เดินเหินไปไหนมาไหนได้ เรายังหายใจได้ สะดวก โดยเพราะถ้า โยงมาสู่ตัวเราในขณะที่เรา จมอยู่ในความทุกข์เนี่ย มันก็ทำให้เราได้เห็นนะโอ้ทุกข์ของเรานี่ จริงๆมันเล็กน้อยมากนะ เมื่อเทียบกับความทุกข์ของเพื่อนมนุษย์มากมายนะที่ เขากำลังประสบอยู่ในเวลานี้ หลายคนเนี่ย จมอยู่ในความทุกข์ ความทุกข์ ประเภทที่ว่านี่ไม่ใช่เป็นความทุกข์ ที่มันเป็น ความเจ็บป่วย หรือว่าเป็นอันตรายต่อชีวิตนะแต่ว่ามัน จะเป็นแค่ความเบื่อความเซ็ง นะ หรือว่า ความว้าเหว อาจจะเป็นเพราะชีวิตมันจำเจ หรือเป็นเพราะว่า สิ่งที่อยากได้นะ ไม่ได้สมอยาก อาจจะเป็นเพราะความ มีอุปสรรคในการงานที่ทำให้รู้สึกท้อแท้ บางทีก็อดไม่ได้ที่ต้องตีอกชกหัวตัวเอง ว่าทำไมต้องมาเจอกับปัญหาเหล่านี้ บางคนก็ไม่ได้ทุกข์อะไรมากนะ ทุกข์เพราะว่า โทรศัพท์เสีย คอมพิวเตอร์ ใช้ไม่ได้ หรือว่าบางคนก็อาจจะทุกข์เพราะว่าไม่มี iPad ความทุกข์เหล่านี้เนี่ยนะดูมันเป็นดูมันเหมือนเป็นเรื่องใหญ่ แต่ว่าพอเรา นึกถึง คนที่กำลังทุกข์กำลังยากในเวลานี้เนี่ยโดยเฉพาะคนที่ ทุกข์เพราะภัยโควิดเนี่ย มันจะเห็นเลยนะว่ามันจะรู้สึกเลยนะว่าโอ้เรา ยังโชคดี กว่าเขามากเลย มันก็ช่วยทำให้ความทุกข์ที่เจออยู่มันกลายเป็น ความ ทุกข์ที่เล็กน้อยลงไปได้ และมันทำให้เรานี่สามารถที่จะ กลับมา ทำงานทำการ หรือว่ามีกำลังใจนะในการดำเนินชีวิต คนเราเนี่ยบางทีก็ไม่รู้นะว่าเรานี่โชคดี ที่เราไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยเรายังกินอิ่มนอนอุ่น เรายังมีคนรักอยู่ รอบข้าง แต่เป็นเพราะว่าชีวิตนี้มัน ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ปรารถนา ไม่ได้สนุกหรือว่า เป็นสุข หรือสนุกสนานอย่างที่เคยเป็น เพียงแค่ชีวิตซ้ำซากจำเจ หรือว่ารู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึก เหงา แค่นี้มันก็ ทำให้หลายคนนี่ รู้สึกจมดิ่ง แต่เราจะรู้สึกดีขึ้นทันทีเลยนะถ้าเรามารับรู้ถึงความทุกข์ของผู้คน ที่เขาหนักหนาสาหัสกว่าเราเยอะ อันนี้เป็นการ เป็นการรับรู้ความทุกข์ของผู้คนในลักษณะที่มันจะช่วยทำให้ เรานี่ ออกจากความทุกข์ของตัวเองได้หรืออย่างน้อยก็รู้สึกว่าเรานี่ไม่ได้ ที่เราไม่ได้ย่ำแย่อะไร เอามาใช้ให้ถูกนะมองให้เป็นเนี่ย ให้การรับรู้ถึงเรื่องราวความทุกข์ของผู้คนนี่มันก็มีประโยชน์ได้เหมือนกันนะ และมันช่วยทำให้เรานะมี กำลังใจที่จะเดินหน้าต่อไปไม่จมอยู่กับความทุกข์ซึ่งที่จริงแล้วนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไร แต่ก็ตามนี่นะ เมื่อเราโยงกับตัวเองแล้วนี่มันต้องโยงให้เป็นนะว่าถ้าโยงไม่เป็นนี่มัน มันก็อาจจะเกิดผลเสียได้เช่นบางคนมองว่าเออ ดีแล้วที่ไม่เกิดขึ้นกับเรา ไอ้การคิดแบบนี้เนี่ยมัน อาจจะทำให้เกิดความประมาทได้ หลายคนพอรับรู้เรื่องราวความทุกข์ของผู้คนความเจ็บความป่วยความสูญเสีย อย่าว่าแต่โควิดเลยนะหรืออาจจะเรื่องอุบัติเหตุนะบนท้องถนนพอรับรู้แล้วก็เออ ดีที่มันไม่เกิดขึ้นกับเรา ไอ้ความคิดแบบนี้นี่มัน มันนำไปสู่ความประมาทนะ เพราะเรารู้ได้ไงว่า วันหน้ามันจะไม่เกิดขึ้นกับเรา นะ วันนี้ไม่เกิดขึ้นนะก็จริงแต่วันหน้าล่ะอาจจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้ ถ้าเรารู้สึกว่าเออ ดีแล้วไม่เกิดขึ้นกับเราแล้วก็จบแค่นั้นเนี่ย มันก็ทำให้ นะ เราไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะจากการรับรู้เรื่องราวเหล่านั้นแถมยังเป็นโทษอีกนะ หลายคนที่ ประสบอุบัติเหตุนะขี่มอเตอร์ไซค์ แล้วเกิดพลั้งพลาดนะ หัวน็อกกับพื้น จน เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต หรือว่าพิการเนี่ย เพียงเพราะว่าไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกเนี่ย คนเหล่านี้เนี่ยเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยรับรู้นะถึง เรื่องราวข่าวคราวของ คนที่พิการ เพราะว่า ขี่จักรยาน ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ไม่ใส่หมวกกันน็อก เขาก็รู้ แต่เขาก็คิดว่าเออ ดีแล้วนะที่มันไม่เกิดกับฉัน แล้วเขาก็ประมาทต่อไป ขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ใส่หมวกกันน็อก เพราะคิดว่า มันไม่เกิดขึ้นกับฉันหรอก นะ ไม่ใช่ไม่รู้ว่าไม่ไม่ใช่ไม่รู้นะว่าคนอื่นก็เจอเรื่องแบบนี้ รู้ ได้ยิน แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเอง นะอันนี้เพราะความประมาท นะ รับรู้แล้วก็เออดีใจนะว่ามันไม่เกิดขึ้นกับฉัน แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรต่อไป แต่ทางตรงข้ามนะถ้าหากว่าเรารับรู้เรื่องราวข่าวคราวความทุกข์ของผู้คน ไม่ว่าเพราะความเจ็บป่วยเพราะ อุบัติเหตุหรือ อาจจะเป็นความสูญเสียพลัดพรากอะไรก็แล้วแต่ เราน้อมเราโยงเข้ามาใส่ตัวเรา เพื่อเป็นเครื่องเตือนว่าเออ เราต้องระวังนะ ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้ อันนี้มันคนละความรู้สึกนะคนละความรู้สึกกับคนที่เห็นรับรู้ข่าวข่าวแล้วบอกเออดีแล้วที่ไม่เกิดขึ้นกับฉัน อันนี้มันนำไปสู่ความประมาท แต่ถ้าเรารับรู้แล้วเราก็มา เกิดความตระหนักว่าเออ เราต้องระวังนะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง เช่นพอเรารับรู้ข่าวคราวของคนที่ป่วย หรือว่าเสียชีวิตเพราะโควิดเนี่ย เราก็เกิดความ ตื่นตัวขึ้นมา เกิดความระแวดระวังขึ้นมา เพราะว่าสำนึกว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้ ไอ้ความคิดแบบนี้มันทำให้เกิดการ ระมัดระวังเกิดการเตรียมตัวป้องกัน เช่นใส่หน้ากาก อนามัย อยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะเวลาออกไปข้างนอก หรือว่า วางระยะห่างจากผู้คน ไม่มีเหตุจำเป็นก็ไม่ออกไปไหนเก็บตัวในบ้าน เพราะ ตระหนักว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนนั้นคนนี้ อาจจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้ การโยงมาแบบนี้เนี่ย นะ เมื่อเรารับรู้ข่าวคราวความทุกข์ของผู้คนแล้วเราก็โยงมาสู่ตัวเรา มันก็ทำให้เราเกิดความระมัดระวัง บางทีเราได้ข่าวนะ คนที่อยู่ดีๆก็ เป็นลม เพราะว่าเส้นเลือดในสมองแตก หัวใจวายขณะที่กำลังทำงานขณะที่กำลังประชุมขณะที่กำลังร้องเพลง บางทีเห็นกับตาเลย แต่แทนที่มันจะถ้าเราจะเอาแต่หดหู่เศร้าโศกสลด เราก็จะไม่ได้อะไรแต่ถ้าเรา เกิดความ ตระหนักว่า อาจจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้นะ ขนาดนี้เขาก็ดูมีสุขภาพดี แต่ว่า อยู่ดีๆก็หมดลมขึ้นมา พอรู้เช่นนี้แล้วเราก็ เห็นความสำคัญของการ ดูแลรักษาสุขภาพ การกินอาหาร ที่ถูกสุขลักษณะ รวมทั้งการหมั่นออกกำลังกาย อันนี้เรียกว่าได้ประโยชน์นะจากการรับรู้ข่าวคราวความทุกข์ของผู้คน และนำไปสู่ความระมัดระวังสู่ความ ไม่ประมาทสู่การตะเตรียมป้องกัน อันนี้เรียกว่าเป็นการ รับรู้ในทางที่เกิดประโยชน์ วางใจให้ถูกนะ สิ่งร้ายๆที่เรารับรู้นี่มันก็สามารถจะเป็นคุณให้กับเราได้ นะ และขณะเดียวกันก็เตือนให้เห็นถึงความไม่เที่ยงนะ เตือนถึงความไม่เที่ยง อะไรก็เกิดขึ้นได้ มันทำให้เรายิ่งไม่ประมาทมากขึ้น แล้วก็ ยิ่ง เกิดความ ตระหนักถึงคุณค่าของการทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ไม่ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไป พระเจ้าตรัสนะแนะนำเนี่ยเวลา เห็นคนแก่เห็นคนชรา เห็นคนป่วยคนตายเนี่ย ให้มองว่าเนี่ยเขาเป็นเทวทูตนะ เขาเป็นเทวทูต เทวทูตเนี่ยคือถ้าแปลตามตัวคือทูตของเทวดา ความหมายคือเป็นสัญญาณนะเป็นสัญญาณ เตือนให้เราตระหนักถึงความจริงของชีวิต ความจริงของชีวิต ประการสำคัญคือความไม่เที่ยงอนิจจัง นะ นี่ถ้าเรามองคนป่วย หรือว่าเมื่อเราได้ยิน รับรู้ ว่ามีคนตายนะ เรามองว่าเนี่ยเขามา เตือนมาบอกเรานะ ว่า ชีวิตมันไม่เที่ยง นะสังขารมันเป็นอนิจจัง มันก็ทำให้เกิดความสังเวชนะสังเวชในที่นี้ไม่ได้แปลว่าหดหู่สลดใจมันหมายถึงความ กระตือรือร้น ตื่นตัวที่เร่งทำความดี อันนี้คือหน้าที่ของเทวทูตเลย หน้าที่ของเทวทูตเนี่ยเป็นมีหน้าที่เพื่อเตือนให้เรา เร่งทำความดี นะ เทวทูตนี่ไม่ใช่ใครที่ไหนนะไม่ใช่เป็นเทวดาเลยเลย ก็คนเจ็บคนแก่คนตาย นะ ซึ่งก็ เป็นเรื่องเป็นเรื่องราวที่เรารับรู้อยู่ตลอดเวลาแต่เราไม่ค่อยตระหนักเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามนี่ นอกจากโยงเข้ามาสู่ตัวเราเพื่อทำให้เราเกิดความไม่ประมาท หรือเพื่อทำให้เราเนี่ย ตระหนักว่าเราโชคดีนะที่ ไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยไม่ได้พิกลพิการ หรือว่าไม่ได้เจอข้อกรรมอย่างเขา ทำให้เรามีกำลังใจในการทำความดีแล้วเนี่ย สิ่งที่เราควรทำมากกว่านั้นคือ ความ รู้สึก มีเมตตากรุณา เมตตากรุณาที่เป็นกุศลนะ เป็นกุศลธรรม มันต่างจากความหดหู่ ความห่อเหี่ยว อันนี้เป็นอกุศลธรรม เวลาเรารับรู้ถึงความทุกข์ของผู้คนหรือรับรู้ว่าคนมีความทุกข์ยาก ถ้าเราหดหู่ สลด มันก็ไม่ได้อะไร แต่ถ้าเราเกิดเมตตากรุณานี่อ่ะ มัน ทำให้เราเนี่ยเกิดความรู้สึกใกล้ชิดกับเขา เกิดความปรารถนาที่อยากให้เขาพ้นทุกข์ และรู้สึกว่าเขาเนี่ยนะเป็นเพื่อนทุกข์ เขากับเรานี่เป็นเพื่อนทุกข์กัน แต่ว่าเมตตากรุณาอย่างเดียวไม่พอนะ มันต้องนำไปสู่การกระทำด้วย ที่พูดมาทั้งหมดนี่เป็นเรื่องการทำจิตนะ ความไม่ประมาทก็ดีความระแวดระวัง นะความ ตระหนักถึงความไม่เที่ยงของชีวิต หรือความเมตตากรุณา ในยามที่รับรู้เรื่องราวข่าวคราวของคนทุกคนยาก อันนี้เป็นเรื่องการทำจิต แต่ว่าทำจิตเดียวไม่พอมันต้องมันต้องทำกิจด้วยนะ ก็คือว่า มีเมตตากรุณาอยากจะให้เขาพ้นทุกข์อยากให้เขาประสบสุขแล้วต้อง ลงมือเข้าไปช่วยเขา อย่าแค่ แค่รู้สึก เมตตากรุณาอย่างเดียวแต่ว่าไม่ลงไม้ลงมือหรือไม่ได้ขวนขวายที่จะทำอะไร มีพรหมวิหารเจริญพรหมวิหารแล้วก็ต้องเจริญ นะ อัตถเจริญสังขาวัตถุ พรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่มันต้องคู่กับ สังขาวัตถุสี่นะ ทาน อภิยวาจาอัตถจริยาสมานตตา เกิดเมตตากรุณาแล้วก็นำไปสู่การให้ทานการแบ่งปันการเผื่อแผ่ด้วยวัตถุ หรือด้วยคำพูดที่เป็นการให้กำลังใจ หรือด้วยการกระทำที่เป็นอัตถจริยา อย่างที่พูดเมื่อเช้าเนี่ยนะ อันนี้มันก็จะนำไปสู่การกระทำที่สร้างสรรค์การกระทำที่เป็นกุศล แต่ว่าการทำการช่วยเหลือผู้คน นะ บางครั้งมันก็เจออุปสรรคนะมันไม่ใช่บางครั้งอะบ่อยครั้งเลย ต้องเจออุปสรรคบางทีก็เจอ เรื่องราวที่ชวนให้ เศร้าหมอง เจอคนที่เห็นแก่ตัวเจอคนที่เห็นแก่ได้เจอคนที่เอาเปรียบ เขาทุกข์อยู่แล้วเนี่ยก็ยังหาประโยชน์จากความทุกข์ของเขา ถ้าวางใจไม่ถูกมันก็จะเกิดความรู้สึก ทดท้อเกิดความรู้สึกคับแค้นนะ บางทีนั้นมันทำให้ เกิดการบั่นทอน ไม่อยากทำความดีต่อไปไม่อยากช่วยเขา เพราะหมดเรี่ยวหมดแรง เพราะเจอกับ คนแบบนี้หรือว่าเจอการกระทำแบบนี้ ต้อง วางใจให้ถูกรักษาใจไม่ให้ ไอ้ความท้อแท้ความขุ่นมัว หรือแม้กระทั่งความคับแค้นนี่มันมาครอบงำจิตใจ จนกระทั่งขัดขวางไม่ให้เรา ทำความดี หรือช่วยเหลือผู้คน ถ้าทนคนทำความดี นะมีด้วยพลังของความเมตตากรุณา บ่อยครั้งพอเจออุปสรรค ไม่ใช่เฉพาะ คนที่เห็นแก่ตัว แต่บางทีคนที่เข้าเข้าใจผิดนะ วิจารณ์ต่อว่าด่าทอเรา มันก็ทำให้ท้อแท้ แต่ถ้าเราวางใจให้ถูกนะ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็ไม่สามารถทำอะไรจิตใจเราได้ นั้นการทำกิจนะเพื่อช่วยเหลือผู้คนเนี่ยมันก็ต้องทำคู่กับการทำจิตด้วยนะ เช่นนะจะรู้จักปล่อยรู้จักวางนะ ไม่เอาปัญหาเหล่านี้มาเป็นอารมณ์ สามารถที่จะก้าวข้าม อุปสรรคเหล่านี้ได้ใครก็จะพูดใครก็จะว่า นะ ก็ไม่ท้อไม่ถอย หรือว่า จะมีคนที่คอยขัดแข้งขัดขา หรือว่าคอยเอาเปรียบเบียดเบียนอ่ะ ก็ไม่ได้ โมโหโกรธาจนกระทั่ง เลิกลา สิ่งที่ ได้ทำ ทั้งที่เป็นความดี การช่วยเหลือผู้คนจริงๆมันก็ต้องอาศัยนะ มันก็เป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งนะ นอกจากอาศัยความ เมตตากรุณาหรือว่าลดละความเห็นแก่ตัวแล้ว บางทีมันต้องอาศัยการ รู้จัก วางใจนะปล่อยวาง ก้าวข้าม สิ่งเลวร้ายแบบนี้ เพื่อที่จะได้ ทำความดีได้ ต่อเนื่องช่วยเหลือเขาไปได้ อย่าง ไม่หยุดยั้ง นี่ถ้าเกิดว่าเรา มีท่าที ที่ถูกต้องนะที่เป็นกุศลเนี่ย ต่อความทุกข์ความยากของผู้คน อย่างที่ว่ามาแล้วเนี่ย พอถึงเวลาเราเจอความทุกข์เสียเองนี่ มันก็ช่วยทำให้เรารับมือกับความทุกข์ได้นะ ไม่ปล่อยให้ความทุกข์นี่มัน มันย่ำยีนะจิตใจของเราหรือมันทำให้เราเนี่ย หมดเรี่ยวหมดแรง อย่างเช่นเวลาเราเจอความทุกข์ แทนที่เราจะเอาแต่คร่ำครวญเราก็มาใคร่ครวญดูว่าเออ มันทุกข์เพราะอะไร ความทุกข์นี่มันจะกำลังสอนเรากำลังบอกอะไรอะไรเราบางอย่าง เช่นความเจ็บป่วยมันก็บอกเราว่าเนี่ยเรา อาจจะ ทำงานหนักมากไปเราจะพักผ่อนน้อยไป อาจจะใช้ชีวิตไม่สมดุล นะ มันเป็น สัญญาณที่เตือนให้เรา นะ ปฏิบัติตัวอย่างถูกต้องเช่นเดียวกับอุปสรรคนะการงาน ที่ถึงขั้น ทำให้งานล้มเหลวอ่ะ แทนที่เราจะหัวเสียเสียใจท้อแท้เราก็มาดูว่าเออ มันกำลังบอกอะไรเรานะ มันกำลังสอนอะไรเรา นะ มันก็ทำให้เราเห็นว่าเออ นี่คือสิ่งที่นี่มีจุดที่ต้องแก้ไข ถ้าเราใคร่ครวญเนี่ยนะเราก็จะ ได้รับอะไรดีๆนะจากความทุกข์ที่เกิดขึ้น แต่บ่อยครั้งนี้แม้ว่าเราจะพยายาม ทำดีที่สุดแล้วนะ เราอาศัยบทเรียนจากความผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่ามาเพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น แต่ว่ามันก็ยังเกิดปัญหาอยู่ เราดูแลสุขภาพอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินอาหารการออกกำลังกายแต่ก็ยังเจ็บยังป่วยอยู่ อันนี้มันก็สอนเราเหมือนกันนะว่า มัน เป็นสิ่งที่เรา ไม่อาจจะควบคุมได้ดังใจ ร่างกายของเรา นะ เราไม่อยากให้เจ็บให้ป่วย การงานเราก็อยากให้มัน ก้าวหน้าและอุปสรรค แต่ร่างกายก็ดันเจ็บป่วยงานก็ยังมีปัญหา หรือว่าความสัมพันธ์กับผู้คนก็ยัง มีความร้าวฉานไม่ราบรื่น ทั้งๆที่เราก็พยายามแล้ว มันก็สอนเรากำลังบอกเราว่า เราไม่สามารถที่จะบังคับควบคุม สิ่งต่างๆได้ ดั่งใจ หรือตามความปรารถนา ซึ่งถ้าเราพิจารณาใคร่ครวญต่อไปเราก็จะพบว่าโอ้ ที่เราที่มันเป็นเช่นนั้นเพราะมันไม่ใช่ของเรา เราไม่ได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของมัน อันนี้แหละ มันจะทำให้เรา เข้าใกล้กับคำว่าอนัตตาเข้าใกล้กับความจริงว่า ไม่มีอะไรที่ เป็นตัวตนที่เป็นเราเป็นของเรา ร่างกายก็ไม่ใช่ของเรา งานการ แม้ว่าเราจะบอกเป็นงานของเรางานของเราแต่มันก็ ไม่ใช่ของเราจริงๆนะ ลูกหลานก็ไม่ใช่ของเรา เพื่อนฝูงมิตรสหายก็ไม่ใช่ของเรา ก็จะเป็นของเราเราก็ควบคุมให้เป็นไปดังใจได้ นะ ให้ลูกเป็นไปอย่างที่เราปรารถนา ให้งานการสำเร็จอย่างที่เราต้องการ นะให้สุขภาพเราไม่เจ็บไม่ป่วยแต่ว่า แม้จะพยายามเต็มที่แล้วมันก็ไม่เป็นไปดังใจปรารถนา เพราะมันก็สอนเรานะเรื่องอนัตตา ความทุกข์เนี่ย มันไม่ใช่แค่ ทำให้เราเห็นเข้าใจเรื่องอนิจจัง แต่มันทำให้เราตระหนักถึง ความจริงที่ลึกไปกว่านั้นคืออนัตตาด้วย นั่นก็เรียกว่าเราสามารถจะได้ประโยชน์จากความทุกข์นะ เริ่มต้นจากการที่เรา มองความทุกข์ของผู้คน นะ ด้วยสายตาที่ถูกต้อง และต่อไปเนี่ย เราไม่ใช่แค่รับรู้ความทุกข์ของผู้คนแต่เราลงมือเข้าไปช่วยเหลือเขา มันจะฝึกฝนนะ จิตใจของเรา จนกระทั่งเกิดปัญญา และเมื่อความทุกข์มันเกิดขึ้นกับเรานะ ไม่ว่าในรูปใด เราก็สามารถที่จะหาประโยชน์จากมันได้ เราก็สามารถที่จะเรียนรู้จากมัน แล้วก็ ไม่ใช่เพียงแค่ก้าวก้าวข้ามมันเท่านั้นนะ แต่ว่า แม้จะก้าวข้ามมันไม่ได้แต่ก็อยู่กับมันได้ด้วยใจที่ไม่ทุกข์ ในเวลาเรารับรู้ข่าวคราวความทุกข์ของผู้คนเนี่ย ถ้าเราวางใจให้ถูกนะ มันก็ จะเกิดประโยชน์ทั้งกับตัวเราเองในทางที่เป็นกุศลแล้วก็เกิดประโยชน์กับ คนที่เขากำลังมีความทุกข์อยู่ด้วย